งั้นเดี๋ยวเรา ขยับไปตัวอย่างที่สี่เลยนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเราจะใช้ Real Time Clock ของ Microcontroller เนี่ย ยังไงนะครับ ตัวอย่างนี้เราจะ อ่านค่าจาก Real Time Clock Module นะครับ บนบอร์ดเราก็จะมีตัว Real Time Clock Module ให้คือบอร์ดบอร์ดนี้นะครับบอร์ดบอร์ดนี้ที่จะมีฐานกระดุมอยู่ บอร์ดนี้คือเป็น High Precision Real Time Clock เอ่อ High Precision High ขนาดไหนก็คือ drift มันจะอยู่ที่สอง part per million ในขณะที่ เอ่อ real time clock ของ เอ็ม ซี ยู อ่ะจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ part per million นะครับ จริงๆเนี่ยเอ่อ real time clock เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือเอาไว้ทำนาฬิกา ใน ระบบนี่แหละนะครับ ให้เรามีนาฬิกามีปฏิทินได้ เราสามารถตั้งวันที่ได้เอ่อให้เราลอง build โมเดลนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็พอเปิดมาแล้วก็อัปเดตสองครั้ง พออัปเดตเสร็จก็ build นะครับ โมเดลนี้จะนานหน่อย เพราะว่ามันซับซ้อนมากขึ้นนะครับ พอบิวเอ่อพอบิวเสร็จนะครับ หน้าจอเราเนี่ย บนบอร์ด แอล ซี ดี ก็จะต้องมี วันที่แล้วก็เวลาขึ้นมานะครับ อ่าพอบิวเสร็จนะครับ หน้าจอของเราก็จะต้องแสดง ลักษณะนี้ก็คือมันก็จะมีข้างบนเนี่ยเป็นวันที่ข้างล่างเป็นเวลา นะครับ วันข้างบนก็จะเป็นวันทับเดือนทับปี ข้างล่างเป็นเวลา แต่ผมยังไม่ได้ตั้งเวลาไว้นะครับ คราวนี้ตัวอย่างเนี้ยมันจะมีข้อดีอยู่สองอย่างก็คือว่า เราทำให้เห็นว่าเราสามารถเอาโมเดลพื้นฐานของ Simulink นะครับ มาทำ โมเดลที่ให้ตั้งเวลาได้ยังไง ในในการใช้งาน บอร์ดเนี้ยตอนในการตั้งเวลาตัวเนี้ยนะครับมันจะมี วิธีมันจะมีปุ่มอยู่สามปุ่ม ก็คือปุ่ม หนึ่งเนี่ยจะเป็นปุ่ม up นะครับปุ่มหนึ่งหมายถึง ปุ่มหนึ่งหมายถึงปุ่มนี้นะครับปุ่มหนึ่ง up down แล้วก็ปุ่มสามก็คือโหมดเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นวิธีตั้งนาฬิกาง่ายๆว่า ถ้าเราอยากตั้งเวลาเราก็กดปุ่มโหมดค้างไว้แป๊บหนึ่ง ตัวเลขก็จะเห็นว่าตัวเลขวันกระพริบนะครับเราก็กด up กับ down เพื่อตั้งวันนะครับ เช่นวันนี้วันที่ ยี่สิบ เอ่อลืมวันลืมคืนแล้วครับยี่สิบแปดนะครับ เราก็กดตั้งวันไปเรื่อยๆวันที่ยี่สิบแปด พอเราตั้งวันเสร็จก็กดโหมดหนึ่งครั้งเลื่อนไปอีกทีหนึ่งนะครับก็จะตั้งเดือนเดือนนี้เป็นเดือน หกนะครับ ก็ตั้งหกปีก็เลื่อนไปเป็นปี สองพันสิบสามนะครับส่วนเวลาก็กดโหมดอีกทีหนึ่งขณะนี้เวลา สิบสอง ยี่สิบสี่ ซึ่งผู้ โหมดปุ่มสามครับปุ่มสามคือ เอส ดับเบิลยู สาม กดต้องกดค้างไว้ประมาณห้าวิถึงเข้าโหมดนะครับก็เวลาตอนนี้ สิบสองนาฬิกา ก็กดโหมดซ้ำ สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีผู้เข้าอบรมก็บอกในใจว่าทำไมยังไม่เสร็จสักทีหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเอาตัวอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทานข้าวกันนะครับ แล้วก็กดโหมดอีกทีหนึ่งพอเราตั้งทุกอย่างเสร็จให้เดาว่าเรากดอะไรครับเพื่อออกจากโหมด อ่าก็กดโหมดค้างไว้ห้าวินาทีนะครับมันก็จะออกจากโหมดตั้งเวลา แล้วถ้าผม ดับไฟทุกอย่างเนี่ย นาฬิกาตัวนี้ก็ต้องยังคงทำงานอยู่นะครับเพราะว่า
ถ้ามีฐาน
เพราะโมเดลโมดูลนี้มันเป็น real time clock ผมดึงออกมาเนี่ยเวลามันก็ยังเดินอยู่แต่บางทีเราดึงออกมามันใส่กลับไปมันอาจจะเพี้ยนเพราะว่าไอ้ฐานตัวนี้มันขยับนะฮะก็ต้องระวังนิดนึงแต่ว่าโดย concept ก็คือถ้าผมใส่กลับเข้าไป เวลาก็ต้องทำงานเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ อ่าข้อดีแรกของของตัวอย่างนี้ก็คือว่าที่ทำได้ทุกอย่างนี้ มันเป็น Simulink Model นะครับ ตั้งแต่การทำปุ่มกดค้างไว้อะไรค้างไว้ แล้วเราจะดูที่ไหนนะครับ ก็เข้าไปดูที่อยู่ใน กล่องนี้นะครับ กล่องที่เขียนว่า ดี เอส สามสองสามหนึ่ง configure เนี่ยครับ ถ้าเราคลิกถ้าเราคลิกไปเลยเนี่ย มันจะมีบอกว่าใช้ I square C module อะไร มันจะไม่มีรายละเอียดนะครับ แต่ถ้าอยากดูรายละเอียดข้างในว่า เอ๊ะ เราจะเขียนโมดูล Simulink ที่ซับซ้อนทำยังไง เราคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่ Look under mask แล้วก็กดโอเค ก็จะเห็นว่า ในนี้เป็น subsystem แล้วก็จะมีอะไรที่
ช้อน subsystem
ซับซ้อนมากขึ้น กลไกในการตั้งเวลา ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เราก็ทำกันเองนะครับ ที่เราคุยกันไว้ก็คือตรงนี้เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าในการใช้โมดูล basic พื้นฐานทำยังไง แล้วถ้าเราอยากทำอะไรซับซ้อนกว่านี้เราก็ศึกษาจากตรงนี้ได้ แต่ถ้าใครไม่อยากซับซ้อนนะครับ ก็สามารถลากกล่องนี้ มาใช้ได้เลย แล้วก็จะมี real time clock ให้นะครับ ส่วนในการ display ออก แอล ซี ดี ก็ยังใช้หลักการเดิมเหมือนเดิมก็คือ แต่ถ้าเราเข้ามาดูใน แอล ซี ดี Setup ตอนนี้ก็จะเห็นว่า แอล ซี ดี Setup เนี่ยมันมีกล่องเยอะขึ้น เพราะเราเผื่อไว้ว่าแสดงหลายบรรทัดนะครับ เราก็เลยเตรียมไว้ลายหนึ่งลายสองลายสามลายสี่แต่ที่ใช้จริงๆเนี่ยก็แค่ลาย หนึ่งกับสองเท่านั้นตามนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งบรรทัดคือหนึ่งบล็อก เพราะว่าในการเขียน แอล ซี ดี เราจะเขียนเป็นบรรทัดใน Simulink นะฮะ เพราะฉะนั้นกล่อง แอล ซี ดี Write เราก็จะมี ก็เข้าไปดูในกล่อง Display ก็ได้ครับ ในกล่อง Display Date Time เนี่ยนะครับ พอคลิกเข้าไปเนื่องจากมันเป็น Subsystem เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีอะไรซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าเข้าไปดูที่ แอล ซี ดี เข้าไปข้างในได้นะครับ มัน จัดระเบียบได้ เป็น Subsystem ก็จะมีกล่อง แอล ซี ดี Write Data จะมีอยู่ สาม กล่อง อันนี้คือแต่ละกล่องใช้แสดง วันที่ เวลา เออวันที่เดือน แล้วก็ปีแยกกัน เพราะในแต่ละ position มันอัปเดตแยกกันไงครับ เราก็เลยแยกเป็น ตัวแปร สาม ตัวต่อ วันเดือนปี แล้วก็อีก สาม ตัวสำหรับชั่วโมง นาที วินาที อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ
แล้วถ้ามันไม่มีการเวลา run ในเครื่องคอมมันเป็นไงครับ
ถ้าเราไม่มีจอรันในเครื่องคอมมันก็จะไม่มีอะไร ถ้าเราไม่ได้ส่งอะไรขึ้นมาแสดงบนคอม
มันก็จะนิ่งๆอยู่ในนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออเดี๋ยวต้องอธิบายนิดนึงนะฮะว่า ไอ้ความแตกต่างระหว่าง host กับ target เนี่ย มันเป็นยังไง เวลาเราทำ Simulink ใน พี ซี เรานะครับ เราจะมี Simulink ใช่ไหมครับ โมเดล แล้วเราสามารถ run simulation ได้ คราวนี้ในโมเดลของเราเราอาจจะบอกว่ามี real time clock มีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้า พี ซี จริงมันไม่มีอ่ะ งั้นมันก็จะไม่มีผลอะไรเลย แต่ว่าถ้าเรา build นะครับ มันก็จะ gen code จริงๆ คือ gen ภาษา C แล้วก็ compile แล้วก็เอามาใส่ใน target แล้วถ้าใน target มันมีอะไรที่สอดคล้องกับ C code นะโมเดลของเรา มันถึงจะทำงาน คอนเซปต์มันเป็นแบบนี้ฮะ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าถามจริงๆ สิ่งที่ Simulink ทำทำคืออะไร ให้เราเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นในรูปของ block diagram ในแต่ละกล่องก็จะมีหน้าต่างให้เรา config อะไรต่างๆ ได้ง่ายขึ้น แล้วสมการที่ซับซ้อนมันก็จะง่าย แต่ เบื้องลึกก็ยังทุกอย่างยังเหมือนเดิมคือ C code ถูก gen ออกมา แล้วก็จะต้องถูก compile แล้วก็ถูกโหลดลงไปใน target ถึงรันได้ นะครับ คอนเซปต์มันเป็นแบบนี้
แล้วถ้ามีเมนูถ้ามันมีเมนู
แต่ว่าที่เราเห็นนะครับว่ามันมีซ้อนๆกันเนี่ย คือเราใช้กล่อง subsystem ใน Simulink จะมีกล่อง เอ่อ port and subsystem ซึ่งก็จะมีกล่อง subsystem enable subsystem trigger subsystem function call subsystem ต่างๆ เหล่านี้ก็คือลงไปเชิงลึกแล้วว่าในการโมเดลระบบของเราเราใช้ยังไง นะครับ แล้วมันก็จะมีรายละเอียดว่าแต่ละ subsystem ใช้งานยังไง ซึ่งตรงนี้ผมแนะแนะนำว่าอาจจะต้องศึกษาเกี่ยวกับการใช้งาน Simulink เพิ่มขึ้นนิดนึง เพราะว่ามัน powerful มาก ในการใช้งานเชิงวิศวกรรมจริงๆ ซึ่งถ้าจะให้อธิบายการใช้งาน Simulink ก็ต้องอีก สอง วัน นะฮะ ถ้าจะเอาเชิงลึกจริง ซึ่ง แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันด้วยว่าใครทำอะไร งั้นโจทย์มัน ที่มันแก้ได้มันไม่จำกัดไงฮะ คราวนี้ก็ต้องผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาละ ที่จะไปดูกันเอาเองว่าจะประยุกต์ใช้ยังไง โอเคไหมครับ ในในส่วนของ เอ่อ real time clock real time clock ตัวนี้เราใช้ I square C นะครับ เป็นโมดูลที่บอกว่าเป็น high precision มันใช้ I square C ในการสื่อสาร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากใช้ I square C ก็สามารถดูตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างได้ก็ไปเปิด Data Sheet ของ Real Time Clock โมดูลที่เราใช้ แล้วก็ดูว่ามันมี ข้อกำหนดเงื่อนไขยังไง เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า ในการใช้ I square C ในตัวอย่างนี้มันทำไงถึงคุยกันได้ระหว่าง สอง ตัวนี้ แล้วถ้าเรามีเซ็นเซอร์ที่เป็น I square C อย่างอื่นเราก็ประยุกต์ใช้ได้ แต่อาจจะมีบางคนบอก I square C คืออะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะครับ ก็ I square C ก็คือโปรโตคอลหนึ่งในการสื่อสารของไมโครคอนโทรลเลอร์มันก็เหมือนกับแบบคอมพิวเตอร์เรามี ยู เอส บี มี COM port Parallel port ไมโครคอนโทรลเลอร์ก็มี I square C S P I อะไรพวกนี้นะครับ ข้อดีของ I square C ก็คือว่ามันใช้สายไฟแค่ สอง เส้น แต่สามารถต่อกับเซนเซอร์ได้หลาย ๆ ตัว เพราะฉะนั้นมันไม่เปลืองสายไฟนะครับ ไม่ใช่แบบถ้าเราอยากจะมีnetwork เซนเซอร์ ห้าสิบ อันเงี้ย ต้องมาใช้สายไฟสายไฟ ห้าสิบ คู่ก็เยอะเกินใช่ไหมครับ อ่า แต่ข้อจำกัดของ I square C ก็คือว่าความเร็วในการสื่อสารอาจจะช้านิดนึง ได้เต็มที่คือ สี่ร้อย K bit per sec แล้วก็เราต้องไปดูว่าเซนเซอร์ที่เราจะใช้เนี่ย มันเป็น interface แบบไหนนะครับ เซนเซอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในระดับที่เราเล่นกันอยู่อ่ะ มันจะมีเซนเซอร์หลายประเภท เซนเซอร์แต่ละประเภทก็อาจจะบอกว่า interface ใช้ I square C ใช้ S P I ใช้ UART อะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค ผมคิดว่างั้นตัวอย่างตั้งเวลาก็คือ ให้ไว้ตรงนี้ว่าเป็นตัวอย่างที่เราไปศึกษาเองได้ในการตั้งเวลา แต่ใครไม่อยากทำอะไรก็แค่ Copy กล่องมาใส่ ให้เหมือนกันแล้วก็จะมี Real Time Clock ใช้ได้เลย แล้วเดี๋ยวตัวอย่างต่อไปหลังจากเรารับประทานอาหาร เราก็จะมีตัวอย่างว่าทำ Data Logger นะครับ ก็คือเอาเวลาเนี้ยบันทึกลง เอส ดี card แล้วก็เอาค่าโวลต์ที่เราอ่านได้อะมาใส่ใน เอส ดี card
นะครับเอ่อ